If you haven't got problem, I feel bad for your son. I got it ninety-nine problems and a bitch ain't one. Oh yeah, yeah, yeah. Tip my hat to the sun away. Feel the beat right in my head. At the crossroads, second time, make the devil shake my You part of rage, but you never you find ninety-nine problems and a bitch ain't one. If you haven't got problems, I haven't got for your son. I got a ninety-nine problems and a bitch ain't ninety-nine problem. But a bitch ain't. Yeah. Under broken glass, under my feet, I can lose my mind. Looking for the pie, but I don't want blood. All I wanna drink is a drink of blood. You can come inside, but your friend can't come. ninety-nine problems and a bitch ain't. If you haven't got problem, I feel bad for your son. They got a ninety-nine problems and a bitch ain't. ninety-nine problem. About a bitch ain't. Yeah, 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 yeah. ninety-nine problem. I got a bitch ain't.
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เสียดายที่ไม่ได้หันมาดูลีลาเขาเมื่อกี้
เออ
น้องทำอะไรเหรอคะตะกี้
โอ้โห สุด ๆ เลยอ่ะ
สวัสดีนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวจรุนวิทย์พรหมวัฒนะครับผม
บิวใช่ไหมครับ
เพลงนี้ร้องยากมากนะ เออ
พี่ต้องเห็นท่าเขาจริงๆอะ
ขาก็ร้อง ในสไตล์
เมื่อกี้เมื่อกี้สุดจริงๆ เมื่อกี้สุดจริง
เจนนิเฟอร์คิมอดดูลีลา อันเฟียวฟ้าว
ๆ ชอบมาก
เฟียวฟ้าวมาก
พี่พลาดอะ
ย่อยุบไปย่อยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไปรอดูในทีวีเอาแล้วกัน
เฮ้ยพูดอย่างนี้อ่ะจะยิ่งทำให้เสียดาย
ก็บอกแล้วให้โกรธ
หันหันมาแล้วดูโง่ไปคนเดียวเลยอ่ะ
ปกติชอบร้องสไตล์ไหนครับร็อกร็อกแบบนี้มันๆหรือว่ายังไง
ก็พอดีจริงๆแล้วผมก็ร้องเพลงทั่วไปธรรมดานะครับแต่ว่าผมชอบเพลงนี้มากๆ ก็ชอบพี่พี่เล็กด้วยครับ แล้วเพลงนี้มันรู้สึกว่ามันช่างกระแทกกระทันเหลือเกิน แล้วผมก็ชอบจังหวะของมันด้วยด้วยอย่างเงี้ย
เพลงช้าๆร้องได้ไหมครับ ช้าๆเพราะๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโดนแน่นอน
ได้ได้
ครับ
หลีกหนี้ไม่พ้นไม่ลงทาง ทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิมหัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขามีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนนั้นเสมอ ทุกเวลา
อัน